ปรารถนารสกุหลาบ บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 ห้ามคัดลอกเนื้อหาหรือดัดแปลงไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ตอนที่ 6 มื้อค่ำสุดแสนพิเศษจัดขึ้นที่สวน โดยเป็นบาร์บีคิวและอาหารทะเลที่ป้าพวงเป็นผู้จัดเตรียมไว้ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากครับป้าพวง พัชราพูดไป เคี้ยวกุ้งไป ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะคะคุณเพชร ครับผม ป้าพวงยิ้มกว้างที่พระเอกหนุ่มคนโปรดเอ่ยชม ขอบาร์บีคิวหน่อยสิพวง ค่ะคุณนิด บาร์บีคิวเนื้อนี่ของโปรดปิย่าเลยนะคะคุณนิด พิมพลอยเหยียดปาก มองยายตุ๊กแกที่เกาะพนิสุภาไม่ปล่อย เกาะพนิสุภาไม่ปล่อย พวงเขาหมักอร่อยมากนะ ลองกินสิ คุณนิดป้อนปิย่าหน่อยสิคะ ปริยารัตน์อ้อน พิการเหรอปิยาแค่นี้ต้องให้ป้อน พิมพลอยแทบอยากจะลุกขึ้นปรบมือดังๆ ให้กับความฝีปากกล้าของพัชราซะจริง ไอ้ ปริยารัตน์ชะงัก ปิยาแค่อยากให้คุณนิดป้อนเฉยๆ นั่นแหละพิการหรือไง ปริยารัตน์จ้องพัชราตาเขม็ง คุณนิดอย่าไปบ้าจี้ตามปิยานะครับ เพชร พัชรายักไหล่ไม่สนใจ บาร์บีคิวป้อนยาก เธอกินเองดีกว่า พนิสุภาปฏิเสธอย่างนุ่มนวล แม้ปริยารัตน์จะไม่พอใจ แต่หล่อนคงทำอะไรมากไม่ได้ เพราะคืนนี้หล่อนมีแผนการ ไวน์หน่อยไหมเพชร ดีเลยครับคุณนิด ไม่ปฏิเสธเลยนะ แหม ใครๆก็รู้ว่าคุณนิดสะสมไวน์รสชาติแต่ละขวดต้องดีมากแน่ๆ ลองดูก็แล้วกัน นี่เป็นไวน์ปี 1967 ป้าฉันเอามาจากสวิต ลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง พัชราตาวาว ลาปากไอ้เพชรจริงๆครับคุณนิด ถ้างั้นผมขอลองเลยนะ เอาเลย พัชราเขย่าไวน์ในแก้ว ดมกลิ่น จิบนิดๆตามสูตร ก่อนกระดกลงคอ ว้าว รสชาติไม่ธรรมดาเลยนะครับ นุ่มลิ้นมากๆ บุญลิ้นจริงๆ ทุกคนขำกับคำพูดพัชระยกเว้นปริยารัตน์ โอเวอร์ เธอลองสิปียา รับรองต้องชอบ นุ่มลิ้นมาก กลิ่นก็หอม ปริยารัตน์ลองลิ้มชิมรสบ้าง เป็นไงบ้างปียา อร่อยค่ะคุณนิด รสชาติดีจริงๆ น่าจะแพง ก็ราคาใช้ได้ แต่ฉันถือว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ จะเปิดอีกขวดก็ได้ ฉันพร้อมเปย์ เย่ คุณนิดใจดีที่สุดเลยครับ นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นเจ้านาย ผมกระโดดกอดไปแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่เพราะคุณนิดเป็นเจ้านายของพัชระ แต่จริงๆพัชระรู้ดีว่าบอสสาวไม่ใคร่ในผู้ชายเท่าไหร่ ปริยารัตน์เป็นหนึ่งในผู้หญิงของพนิสุภาเท่านั้น แต่คนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่สิ น่าจะตัวจริง ทั้งสี่อยู่สังสรรค์กันจนดึก พนิสุภามีอาการมึนๆไม่ต่างจากพิมพลอย ส่วนพัชรานั้นเมาจนยืนไม่อยู่ มีแต่ปริยารัตน์ที่เหมือนมีสติที่สุด แต่หล่อนแซงเมาทำเป็นคออ่อน ผมกลับก่อนนะครับคุณนิด ท่าทางล้มแหลไม่ล้มแหลกทำให้พนิสุภาไม่วางใจ ไม่ต้องหรอก นอนที่นี่แหละ เดี๋ยวฉันให้แม่บ้านจัดการให้ จะดีเหรอครับ ผมเป็นผู้ชาย ถ้าให้เธอขับรถเองฉันก็ไม่ไว้ใจ กลัวไปเสยเสาไฟสักต้น ถ้านั่งแท็กซี่ก็กลัวไม่ปลอดภัยอีก ตอนนี้คนขับรถไม่อยู่ด้วย นอนที่นี่ดีที่สุด หวังว่าเธอจะไม่ลุกขึ้นมาปลุกปล้ำใครนะ โธ่ แค่เดินผมยังไม่ไหวเลย เราจะไปปล้ำใครได้ ห้องให้แฟนเธอไป เมาไม่รู้เรื่องรู้ราวละ บุญมียิ้มเขินกับคำเรียกของเจ้านาย จะให้จัดฝั่งไหนคะคุณนิด ฝั่งคุณนิดหรือฝั่งห้องเก่าคุณพิมพ์ ปริยารัตน์เลิกคิ้ว ห้องเก่า จัดห้องเก่าคุณพิมพ์แล้วกัน จะได้ไม่ต้องจัดอะไรมาก ได้ค่ะ ไปเจ้าเพชร ตามบุญมีไป ครับผม พัชราเดินตุปัดตุเปตามบุญมีไป พวงไปดูด้วยนะ เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง ค่ะคุณนิด พนิสุภามองพิมพ์พลอยเอง ค่ะคุณนิด พนิสุภามองปริยารัตน์ ปิยา ปิยา ไหวไหม พนิสุภาเขย่าตัว คุณนิด หล่อนเสแสร้งงัวเงีย รางวัลที่กวาดมามากมาย คงได้ใช้ในงานนี้ อ้าวเมาด้วยเหรอเนี่ย เห็นกินไม่เยอะ เอายังไงดีคะพี่นิด คุณปีย่าเธอไม่ได้เอารถมาด้วย งั้นเดี๋ยวให้บุญมีจัดห้องให้แล้วกัน ข้างๆห้องเก่าหล่อนน่ะ หลังจากจัดการทุกคนให้มีที่นอนกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่พนิสุภาไม่ไหวแล้ว ไวน์เก่านี่เล่นเอาเมาเหมือนกันนะ พนิสุภาพึมพำข้างหู ฝันดีค่ะพี่นิด พนิสุภาไม่ลืมจุ่มพิษหน้าผากสวย เสียงลมหายใจสม่ำเสมอ บอกให้พิมพลอยได้รู้ว่าคนข้างกายหลับไปแล้ว พิมพลอยผงกศีรษะ มองมือถือ ข้อความเข้าแต่หล่อนไม่สนใจ ผ่านไปไม่ถึงนาทีก็มีอีกข้อความ พิมพลอยมองมือถืออย่างชั่งใจแต่แล้วก็ต้องลุกขึ้นเพราะมีข้อความเข้าอีก หลังจากอ่านข้อความพิมพลอยรีบออกจากห้อง หล่อนมองพนิสุภาที่กำลังหลับปุ๋ย คุณมีอะไรจะคุยกับพิมคะ พิมพลอยมองคนตรงหน้า หล่อนเป็นเมียคุณนิดหรอ จะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่ใช่ธุระของคุณค่ะ ปริยารัตน์เลือดขึ้นหน้านางคังคกได้ข่าวว่าเคยอยู่สลัมมาไม่ใช่หรอใช้อะไรไต่ล่ะถึงขึ้นมายืนตรงนี้ได้ ฉันก็ใช้เหมือนคุณนั่นแหละละครที่คุณเล่นก็งั้นๆดูแล้วไม่เห็นจะอินอะไรขนาดนั้นรางวัลที่ได้มาก็คงจัดซองให้ละสิท่า หนังพิมพ์พลอยให้ละสิท่า หนังพิมพ์พลอย ทำไมคะจะทำอะไรพิมพ์คะ เอ หรือว่าจะสวมบทเป็นนางร้ายในละครคุณมีเรื่องอะไรก็พูดมาเลยดีกว่าฉันง่วงจะไปนอน ปริยารัตน์ยังทำเฉยท่าทางเชิดคอสูงยิ่งทำให้พิมพ์พลอยหมดความอดทน ถ้าไม่มีฉันจะไปนอนละ พิมพ์พลอยหมุนตัวกลับ โอ๊ย แล้วสติก็ดับวูบปริยารัตน์ยิ้มร้ายมองคนที่นอนราบกับพื้นในมือถือถ้วยรางวัลที่หล่อนเพิ่งได้มาล่าสุดมีเลือดติดอยู่เล็กน้อยปริยารัตน์จัดแรงทำตามแผนการของตน หล่อนลากพิมพ์พลอยไปห้องที่พัชรานอนอยู่จัดการเช็ดเลือดออกจากท้ายทอยและถอดเสื้อผ้าพิมพ์พลอยออกจนหมดรวมทั้งของพัชระด้วย เฮ้อที่เหลือก็แค่รอเวลา พนิสุภาสวมเสื้อยืดกับกางเกงผ้าขายาวใบหน้ายังดูง่วงอยู่ คุณพิมพ์ล่ะ ดิฉันยังไม่เห็นลงมาเลยนะคะ อ้าวเหรอในห้องไม่อยู่ที่ศาลาหรือเปล่า เดี๋ยวดิฉันไปดูให้ค่ะ พนิสุภายืนรอไม่ถึง2 นาทีป้าพวงก็เดินกลับมา ว่าไงอ่านหนังสืออยู่ไหม ไม่เจอค่ะ อ้าวแล้วไปไหนของเขาเนี่ย เฮ้ย พนิสุภาสะดุ้งพร้อมป้าพวง เกิดอะไรขึ้น พนิสุภาวิ่งเร็วเพราะคิดว่านั่นคือเสียงกรีดของพิมพ์พลอย มีอะไร ภาพที่เห็นเหมือนในละครที่เธอเคยดูพัชรานอนเปลือยกายบนเตียงกำลังรวบผ้าห่มปิดกายพิมพ์พลอยงัวเงียค่อยๆตื่น โอ๊ยทำไมปวดหัวอย่างนี้ พิมพ์พลอยส่ายศีรษะกวาดตาไปทั่วห้อง มีอะไรกันหรอคะ พิมพลอยได้สติก็ตอนเห็นว่าใครอยู่ข้างหล่อนพัชระเปลือยเปล่าไม่ต่างจากหล่อน เธอทำอะไรนะเพชร ปริยารัตน์ถามด้วยน้ำเสียงตำหนิ ผมเปล่านะครับคุณนิด พัชระหน้าตาตื่นเมื่อคืนเขาเมามากจนไม่รู้ว่าตนเองทำอะไรลงไป ผมไม่รู้จริงๆว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง นี่เธอเมาจนทำเรื่องบัดสีแบบนี้เหรอ ปีย่าเงียบก่อน พนิสุภาสั่งเสียงเฉียบ ปริยารัตน์เม้มปากยืนเกาะแขนพนิสุภาเงียบๆพวงบุญมีออกไป ค่ะคุณนิด ประตูห้องปิดลงเหลือเพียงสี่คนในห้อง ความเงียบเข้าปกคลุมจนปริยารัตน์อึดอัด เพชรเข้าห้องน้ำไปใส่เสื้อผ้า ครับคุณนิด พัชราคว้าผ้าขนหนูคลุมท่อนล่างกวาดเสื้อผ้าทั้งหมดเข้าห้องน้ำ ส่วนหล่อนใส่เสื้อผ้าซะ พิมพลอยมองพนิสุภาหล่อนสื่อความหมายผ่านดวงตาคู่ที่มีน้ำคลอหน่วยอยู่ในนั้น ใส่เสื้อผ้าซะแล้วค่อยคุยกัน พนิสุภาพูดแล้วเดินออกไปจากห้อง คุณนิดคะ ไม่ต้องตามมาปียะ ค่ะ พิมพลอยมองปริยารัตน์ตาขวาง แผนการคุณใช่ไหม อะไรแผนอะไรฉันไม่รู้เรื่อง เมื่อคืนคุณเรียกฉันออกมาตอนฉันหันหลังให้คุณฟาดอะไรไม่รู้ใส่หัวฉัน นี่อย่ามากล่าวหาลอยๆนะยะฉันไม่ได้ทำ ปริยารัตน์ทำไม่รู้ไม่ชี้ ฉันมีหลักฐานคุณส่งข้อความหาฉัน หรอ ปริยารัตน์ยิ้มร้ายหล่อนลบข้อความนั้นแล้วพิมพลอยเสียท่าน่าเจ็บใจ พัชราและพิมพลอยนั่งอยู่ปลายเตียงโดยมีพนิสุภากอดอกมองทั้งคู่อยู่ความเงียบทำให้ทุกอย่างแย่ลงพนิสุภาไม่พูดสักคำเอาแต่มองทั้งคู่จนปรียารัตน์ต้องพูดเพื่อทำลายบรรยากาศ พวกเธอสองคนทำแบบนี้ในบ้านคุณนิดได้ยังไงปัดสีจริงๆฉันไม่ได้ทำ พัชราโพล่งขึ้นร่างกายเป็นของเขาทำไมจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเมาจะไม่รู้เรื่องนะสิ ผมไม่ได้ทำนะครับคุณนิดผมเมาผมยอมรับแต่ผมไม่ได้ทำอะไรคุณพิมพ์พนิสุภายังคงนิ่ง ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับคุณนิดแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณพิมพ์เข้ามาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง นี่เธอจะบอกว่าคุณพิมพ์เดินเข้ามาหาเธอในห้องเหรอเพชรไว้ตายละ ปริยารัตน์แทรกขึ้นทำท่าตกใจเสียจริต เงียบก่อนปียาพนิสุภาดุ แล้วหล่อนล่ะพิมพ์พลอย พิมพ์ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นคุณปรียาเรียกพิมพ์ออกมาเจอข้างนอกแล้วก็ทุบหัวพิมพ์ลากพิมพ์มานอนกับคุณเพชร อะไรยะใครมันจะทำแบบนั้นคุณพิมพ์ดูละครมากไปหรือเปล่าแล้วที่กล่าวหาปีย่าน่ะหลักฐานมีไหมคะ ปริยารัตน์ยื่นหน้าพูดแววตาและท่าทางบ่งบอกว่าหล่อนถือไพ่เหนือกว่าพิมพ์พลอย คุณทำลายหลักฐานไปหมดแล้วนี่ อ๋อพิมมีหลักฐานอีกอย่าง ปริยารัตน์หน้าเจือน หล่อนทำลายหลักฐานทุกชิ้นแล้วแม้กระทั่งถ้วยรางวัล ที่หัวฉันต้องมีรอยที่คนทำร้ายแน่ๆ ปริยารัตน์เบิกตากว้างถึงหล่อนจะทำแผลให้พิมพ์พลอยแล้วแต่รอยมันไม่สามารถหายไปได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงแน่นอน คุณนิดอย่าไปเชื่อนะคะปิยาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆ ปริยารัตน์ทำหน้าเศร้า นี่อย่ามาใส่ความฉันนะ พี่ไม่ได้ใส่ความคุณถ้าคุณนิดไม่เชื่อก็มาดูแผลได้เลย ฉันเชื่อหล่อน ประโยคสั้นๆที่เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางวงสนทนาพนิสุภาก้าวมายืนข้างๆพิมพ์พลอย ถ้าฉันไม่เชื่อเมียแล้วฉันจะเชื่อใคร พิมพ์พลอยยิ้มกว้างตาเป็นประกาย เธอเล่นละครมากไปหรือเปล่าปิยา คุณนิดปิยาไม่ได้ทำนะคะปิยาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร คิดว่าฉันกินหญ้าแทนข้าวหรือไงปิยา สายตาพนิสุภาเปลี่ยนไป ฉันไม่ได้ดูโง่จนดูไม่ออกว่าใครเป็นคนยังไงหรอกนะ ปิยาไม่ได้ทำจริงๆนะคะ พนิสุภายิ้มร้ายเอื้อมมือบีบคางเล็ก โอ๊ยคุณนิดปิยาเจ็บ ถ้ายังตอแหลอยู่ฉันจะไม่ใจดีกับเธออีก แรงบีบเพิ่มขึ้นปริยารัตน์เจ็บจนร้องไห้ คุณนิดปิยาเจ็บ พนิสุภาผลักร่างเพรียวออกห่างราวกับปริยารัตน์คือสิ่งของน่าขยะแขยง เธอบังอาจมากที่ทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้ในบ้านของฉัน ปิยาเปล่า ปริยารัตน์ยังคงปฏิเสธหากไม่มีหลักฐานก็ไม่มีอะไรมามัดหล่อนได้ ปิยาเธอเป็นนางเอกนะทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้ พนิสุภายิ้มเยาะ บ้านหลังนี้ติดกล้องวงจรปิดไว้หลายที่แต่หล่อนไม่ได้สังเกตมันเองต่างหาก ปริยารัตน์เบิกตากว้างหล่อนพลาดไปแล้วคุณนิด หล่อนถลาเข้ามากอดเขา คุณนิดปิยาขอโทษค่ะปิยาผิดไปแล้ว ปริยารัตน์กราบแทบเท้าแต่พนิสุภาไม่สนใจ เอามือสกรปรกสกรปรกของเธอออกไป คุณนิดปิยาผิดไปแล้ว พวงบุญมีใครอยู่ข้างนอกบ้างเอาผู้หญิงคนนี้ออกไปสิ ป้าพวงกับบุญมีวิ่งพวงกับบุญมีวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในห้อง ลากผู้หญิงคนนี้ออกไปแล้วห้ามเปิดประตูรับอีก ป้าพวงกับบุญมีมองหน้ากันเลิกลักเร็วสิ ค่ะคุณนิด ไม่ปล่อยฉันคุณนิดปิยาขอโทษค่ะ แรงปริยารัตน์มี <sighs> พนิสุภาถอนหายใจ เธอก็กลับไปได้แล้วเพชร ผมขอโทษที่ทำให้คุณนิดวุ่นวาย ไม่ใช่ความผิดเพชรหรอก ฉันเข้าใจ พนิสุภาตบไหล่พัชราเบาๆ ผมขอโทษคุณพิมพ์ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ พิมพ์เข้าใจ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ พ้นร่างสูงใหญ่ไปได้ พนิสุภาก็คว้าพิมพ์พลอยเข้ามากอด โดนตีที่หัวใช่ไหม เจ็บมากหรือเปล่า เจ็บแต่ไม่มากค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วฉันจะพาไปหาหมอ ค่ะ พิมพ์พลอยกอดพนิสุภา แล้วเรื่องคุณปีย่าล่ะคะ ฉันคงเลี้ยงงูเห่าต่อไปไม่ได้แล้ว แค่นั้นพิมพ์พลอยก็รู้ถึงชะตากรรมของนางเอกสาวคนสวยแล้วว่าจะต้องเจออะไรบ้าง ก็ได้แต่ภาวนาว่าพนิสุภาจะใจดีกับหล่อน พิมพ์พลอยอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับบันเทิงเช้านี้ด้วยใจที่ไม่เป็นปกตินัก พี่นิดใจร้ายกับคุณปีย่าไปหรือเปล่าคะ ฉันแค่สั่งสอนให้ปีย่ารู้ว่าจากนี้ต้องทำตัวยังไงก็เท่านั้นเอง พาดหัวข่าวปิริยารัตน์ถอนตัวจากละครเรื่องใหม่ถึง3เรื่อง เนื่องจากปัญหาสุขภาพและจะเดินทางไปรักษาตัวที่อเมริกา1 เดือน ฉันไม่ยอมให้ใครมารังแกเมียฉันหรอกนะ พิมพ์พลอยยิ้ม เราออกไปใส่บาตรกันเถอะค่ะ พระมาแล้ว วันนี้มีของโปรดตานดด้วยนี่ ใช่ค่ะ พิมพ์ให้ป้าพวงทำ เพราะคืนก่อนฝันเห็นคุณนด เหรอ ไม่เห็นบอกฉันเลย พิมพ์พลอยยิ้มบ้าง ก็แค่พลอยยิ้มบ้าง ก็แค่ฝันถึงเฉยๆค่ะ วันนี้วันหยุด พนิสุภาเลยใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือในห้องเงียบๆของใช้กับบุญมี พนิสุภาวางหนังสือแล้วยิ้มให้ป้าพวง ว่าไงพวง ดิฉันมีเรื่องมาบอกคุณนิดค่ะ เรื่องอะไร หลังจากที่คุณนิดให้ดิฉันเช็คกล้องวงจรปิดในบ้าน ดิฉันก็เจออะไรแปลกๆค่ะ อะไร นี่ค่ะ Flash Drive ถูกยื่นให้พนิสุภา ดิฉันให้บุญมีเอารูปใส่ในนี้ค่ะ พนิสุภาเปิดดู ผู้ชายในภาพมาด้อมๆมองๆที่บ้านเราหลายวันจนผิดสังเกต ตั้งแต่เมื่อไหร่ เกือบ3 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ พนิสุภาหน้าเครียด เป็นห่วงคนในบ้านเพราะมีแต่ผู้หญิง เดี๋ยวฉันจะจ้างคนให้มาเฝ้าหน้าบ้าน และตรวจตรายามกลางคืนก็แล้วกัน ถ้าพวงเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลก็รีบบอกฉันนะ ได้ค่ะ คุณนิด ผลหลังป้าพวงไป พนิสุภาหน้าเครียดขรึมลงกว่าเดิม เพราะผู้ชายในกล้องวงจรปิดคือสามีเก่าของพิมพ์พลอย แม้ความสัมพันธ์จะจบไปเนิ่นนาน แต่พนิสุภายังกลัว อะไรบางอย่างทำให้เธอรู้สึกกลัว เสียงโอดครวญของผู้ชายคนหนึ่งในซอยแคบๆที่คงไม่มีใครสนใจแม้จะร้องขอความช่วยเหลือ
ถ้ามึงไม่มีเงินมาคืนเสี่ยสมรักมึงเตรียมตัวกลับบ้านเก่าได้เลยไอ้ชาติ
สุชาติกลัวตัวสั่น
ผมขอเวลาอีก3 วัน เสี่ยให้เวลามึงมามากแล้ว พรุ่งนี้มึงต้องคืนเงินให้ทั้งหมดทั้งต้นและดอก
สุชาติมืดแปดด้าน ไม่รู้จะหาเงินหลายล้านมาจากไหนแต่แล้วก็เหมือนมีบางอย่างเข้ามาในหัว
พี่เสี่ยเขารับเด็กไหม เด็กอะไรผู้หญิงน่ะผมมีอยู่คนหนึ่งสวยขาวมันเคยประกวดพวกเวทีขาอ่อนมาแล้วด้วยนะ
คนฟังหรี่ตา
พี่เห็นผู้หญิงในหนังสือพิมพ์ไหมที่สวยๆที่เขาว่าเป็นนางเอกใหม่แทนปีย่าน่ะไอ้ชดไปเอาหนังสือพิมพ์ในรถมาให้กู
คนเป็นลูกพี่รับหนังสือพิมพ์มาเปิดดูหน้าบันเทิง
คนนี้แหละพี่เป็นไงสวยไหม มันเป็นอะไรกับมึง เป็นน้องเมียพี่สวยขาวเสี่ยน่าจะชอบ เดี๋ยวกูถามเสี่ยดูก่อนแล้วมึงจะเอาน้องเมียมึงมาให้เสี่ยยังไง ผมมีวิธี
อุ๊ยคุณพิมพ์คะบุญมีลืมซื้อผ้าอนามัยค่ะ อ้าวเหรอป่ะไปซื้อกัน
คุณพิมพ์ไม่ต้องไปหรอกค่ะกลับบ้านดีกว่าตอนนี้แดดแรงเดี๋ยวผิวจะเสีย
โธ่ฉันก็ไม่ได้เป็นคุณหนูอะไรไปซื้อด้วยกันนี่แหละเสร็จแล้วค่อยนั่งตุกๆเข้าบ้านกัน ค่ะ ทั้งสองเดินข้ามถนนไปอีกฟาก ว้าย แต่มีรถตู้แล่นมาด้วยความเร็วปาดหน้าทั้งสอง
ขับรถยังไงเนี่ยคุณ
ผู้ชายในรถตู้ลงจากรถบุญมีก็ปรีเข้าไปต่อว่า
ว้าย
แต่กลับถูกผลักกระเด็น
บุญมี ขึ้นรถ
ชายฉกรรจ์สองคนจับพิมพ์พลอยพร้อมใช้ปืนจี้เอว
อะไรเนี่ย อย่าร้องนะเว้ยไม่งั้นกูยิงไส้แตกขึ้นรถเร็ว
บุญมีมองเจ้านายสาวที่ถูกลักพาตัวไปโดยที่ตนเองไม่สามารถช่วยได้เพราะขาถลอกไปทั้งแถบ บุญมีกัดฟันแหกปากร้องเสียงดังขอความช่วยเหลือแต่ไม่ทัน
คุณนิดคะคุณนิด
มีคนคอยประคองบุญมีขณะหล่อนเดินกึ่งวิ่งเข้ามาในบ้าน
อะไรนางบุญมีทำไมร้องเสียงดังแบบนี้คุณนิดอ่านหนังสืออยู่นะ คุณนิดคะเกิดเรื่องแล้วค่ะคุณนิด
มีอะไรบุญมีพนิสุภาไม่ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายก็รีบเดิน
ตัวไป
อะไรนะ
พวกมันขับรถตู้มาปาดหน้าบุญมีกับคุณพิมพ์แล้วมันก็เอาปืนขู่คุณพิมพ์ให้ขึ้นรถ รถตู้สีบรอนซ์ค่ะแต่ไม่มีป้ายทะเบียนคนร้ายหน้าตาดุๆมีหนวดสูงประมาณคุณเพชรค่ะ
ยังดีที่บุญมีจำรายละเอียดได้
พวกมันจับตัวคุณพิมพ์ไปเรียกค่าไถ่หรือเปล่าคะ
ก็ไม่แน่ พวงไปเอามือถือมาให้ฉันหน่อย ค่ะ ครอบครัวเอื้อวิริยาการไม่ใช่ใครจะมาต่อกรหรือลองดีได้ง่ายๆกว่าครอบครัวของพนิสุภาจะขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดก็ต้องผ่านอะไรมามากมาย บารมีบิดามารดาที่ไม่เคยได้ใช้คงถึงคราวที่ต้องใช้ ไม่ถึงชั่วโมงชายฉกรรจ์กว่า10 คนก็เดินเข้ามาในบ้านป้าพวงกับบุญมีถอยกรูดยืนตัวสั่นเพราะคิดว่านั่นคือพวกที่จับพิมพ์พลอยไป
ขอโทษด้วยที่ฉันต้องโทรเรียกพิทักษ์มาด่วนแบบนี้ ไม่เป็นไรครับคุณนิดมีเรื่องอะไรให้ผมรับใช้
พนิสุภายื่นซองกระดาษให้
ตามหาผู้ชายในรูปกับรถตู้คันนี้ให้ทีพวกมันจับคนของฉันไป ครับ ใช้เวลานานแค่ไหน มากสุด48ชั่วโมงครับฉันขอภายในเที่ยงคืนนี้ทำได้ใช่ไหม
คำถามปลายปิดที่ต้องการคำตอบเพียงคำเดียว
ได้ครับ
พนิสุภายิ้ม
ใช้เงินเท่าไหร่บอกฉันได้เลยขอแค่ตามคนของฉันให้เจอ ครับ
จากนั้นพิทักษ์ก็เดินไปสั่งคนของตนพนิสุภานั่งอยู่ที่โถงรับแขกรอฟังข่าว ใจนั้นร้อนราวกับถูกเผาด้วยกองเพลิงขณะมหึมาหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแม้จะรู้ว่าคนของตนมีศักยภาพแต่พนิสุภาก็ไม่อาจวางใจได้ เป็นครั้งแรกที่ป้าพวงเห็นพนิสุภาเดินเป็นหนูติดจัน เวลาผ่านไปจากนาทีเป็นชั่วโมงจนกระทั่ง5 ทุ่ม
ได้เรื่องแล้วครับคุณนิด
ดี
คนของฉันอยู่ที่ไหนอยู่กับเสียสมรักเจ้าของมวยแถวบางนาและยังเปิดบ่อนอยู่ด้วยครับ
ผิดกฎหมายสินะพนิสุภารีบโทรศัพท์หาเพื่อนที่เป็นตำรวจในทันที
ไอ้อัปมงคล
ปลายสายหัวเราะ
ผมชื่อมงคลครับคุณนิด
มีเรื่องว่ะพนิสุภาเล่าโดยคร่าว
ๆแกให้คนเตรียมเอกสารแล้วใช่ไหม
ฉันจะมุ่งหน้าไปก่อนแล้วแกตามมานะ
เรื่องเมียแกเดี๋ยวฉันจัดการเอง
มงคลเพื่อนรักรู้ดีว่าผู้หญิงคนนั้นสำคัญกับเพื่อนขนาดไหนแต่หากให้ไปเสี่ยงภัยก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย
ไม่เป็นไรฉันมีคนของฉัน ห้ามไปก็เท่านั้นเราเจอกัน